ตอนนี้ ตอนนี้ลูกพี่ผม
ไกลหน่อยดิ
ลูกพี่ผมกำลังจะลงไปช่วย สัตว์โลกผู้น่ารักนะครับ มาดูกันว่าเขาจะช่วยยังไง ผม ผมเองก็ยังช่วยไม่เป็นเลยไม่รู้จะเอาออกยังไงเนี่ย
เฮียเฮีย
เฮ้ยลงน้ำไอ้ห่า
เฮ้ยเดี๋ยววิ่งไม่ทันนะบอกไว้ก่อนนะ
มันลงน้ำอยู่แล้ว
ทางด้วย
พี่จะดึงมันออกมาเหรอ
เออ
แล้วมันไงไม่กลัวมันแหวงกัดเหรอ
เออ ลงน้ำไม่รู้นะ
โอ้มันไม่กัดเราแล้วแต่มันจะกัดพี่แหละมันไม่กัดผมหรอก เฮ้ยลงมามุดแล้วมุดแล้วมุดออกแล้วเว้ย ยังวะ ไม่ออกว่ะลองหัวมันนะนั่นน่ะ
วิ่งนะบอกไว้ก่อนนะ
Yeah.
เฮ้ยพี่มันกัดพี่นะเว้ยเอา ผมพูดจริง กัดเด้นั่นน่ะกัดเห็นไหมน่ะ
What about you?
นั่นไงมันขู่นะเห็นเปล่า พี่ต้องเปิดเป็น
นี่ไง
เฮ้ยเอางี้พี่ เอาไม้เอาไม้เอาไม้ง้างรูดิเอาไม้ง้างเอาไม้ง้างไว้ดิเดี๋ยวมันก็หลุดหายละ
I think so.
ตัว